มาดูความแตกต่างของไข่ต้มยางมะตูมของ ซี พี กับเบทาโกกันครับ ของ ซี พี ราคาฟองละ สิบ บาทครับ ของเบทาโกเขาขายเป็นคู่นะครับ คู่ละ สิบหก บาท ตกฟองละ แปด บาทครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันครับ ของ ซี พี ข้างในจะมีไข่ หนึ่ง ฟอง แล้วก็น้ำซอส หนึ่ง ถุงครับ ของเบทาโกเขามีไข่ สอง ฟอง แล้วก็มีน้ำซอสมาให้ หนึ่ง ถุงแบบนี้ครับ ฟองนี้ของ ซี พี ครับ ส่วนฟองนี้ของเบทาโกครับ จากที่เห็นเนี่ยโคกว่าของ ซี พี เนี่ยเขาจะใหญ่กว่าของเบทาโกนิดนึงครับ ชิ้นนี้ของ ซี พี ครับ ส่วนชิ้นนี้ของเบทาโกครับ ผมรู้สึกว่าของเบทาโกเขาจะมีความสุกเยอะกว่าของ ซี พี นิดนึงครับ เดี๋ยวมาลองชิมรสชาติครับ ของ ซี พี ครับ ไปครับคำโตๆ อืม ของ ซี พี เขาจะออกไม่สุกมากครับ เดี๋ยวชิมของเบทาโกครับ เบทาโกครับ ไปครับคำโตๆ อืม อันนี้ไข่แดงเขาจะออกแบบ creamy creamy ครับ ไม่สุกมากเกินไป แล้วก็ไม่ดิบมากเกินไปครับ เดี๋ยวลองกินแบบใส่ซอสดูครับ ของ ซี พี แบบใส่ซอสครับ ไปครับคำโตๆ หอมซอสถั่วเหลือง แล้วก็อย่างที่บอกเลยครับ ตัวไข่ของ ซี พี อ่ะเขาจะยังมีความแบบกึ่งสุกกึ่งดิบ จะไม่ได้สุกมากเกินไป เดี๋ยวชิมของเบทาโกครับ ของเบทาโกแบบใส่ซอสครับ ไปครับคำโตๆ ซอสไม่เหมือนกันเลยครับ ซอสของเบทาโกเขาจะออกหวานๆหน่อย แล้วก็มีความหอมกลิ่นคล้ายๆแบบโชยุอะออกไปทางคล้ายๆซีอิ๊วญี่ปุ่นนะครับโค้กสรุปไปนะครับ เอาเรื่องตัวไข่ก่อนนะครับ ของเบทาโกเนี่ยเขาจะมีความสุกมากกว่าของ ซี พี นิดนึงครับ ของ ซี พี เขาจะออกเยิ้มๆมาเลยครับ ส่วนของเบทาโกเนี่ยเขาจะออกแบบ creamy creamy ครับ ส่วนซอสที่ให้มาเนี่ยของ ซี พี รสชาติจะออกเค็มๆ แล้วก็หอมซอสถั่วเหลืองคล้ายๆซอสแม็กกี้ครับ ของเบทาโกเนี่ยรสชาติซอสจะออกหวานๆเค็มๆ ส่วนกลิ่นจะคล้ายๆโชยุของญี่ปุ่นครับ ความแตกต่างมีประมาณนี้ครับ แล้วเพื่อนชอบกินไข่ต้มแบบไหนฝากคอมเมนต์บอกโค้กใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์และกดบวกติดตามโค้กไว้หน่อยนะครับ เผื่อโค้กลงคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดกันนะครับ